ยินดีต้อนรับคุณเข้าสู่บทสนทนาในห้องลับ ค่ำคืนนี้เฮียนาขอชวนคุณเข้ามาสังเกตภายในของตัวเองสักนิด เพราะเราเป็นพระกายของพระเจ้า หลังจากกำแพงเยริโคได้พังลงด้วยฤทธิเดชของพระเจ้า ประชากรอิสราเอลก็เต็มไปด้วยความมั่นใจ พวกเขาคงคิดว่าหลังจากนี้ไม่มีสิ่งใดหยุดยั้งได้แล้ว แต่เพียงไม่นานพวกเขากลับพ่ายแพ้ที่เมืองไอ เมืองเล็กๆที่ไม่ควรเป็นปัญหาเลย ความพ่ายแพ้ครั้งนั้นทำให้โยชูวาเศร้าโศกเสียใจ ร้องทูลพระเจ้าด้วยความสิ้นหวัง และพระเจ้าตรัสว่าอิสราเอลได้กระทำบาป เฮียนายอยากให้คุณลองสังเกตคำตอบนี้ของพระเจ้าดู พระเจ้าอยากให้เราสะดุดใจเรื่องนี้ เพราะจริงๆแล้วมีเพียงอาคารคนเดียวที่เอาของต้องห้ามและซ่อนไว้ใต้เต็นท์ แต่ในสายพระเนตรของพระเจ้า ประชากรพันธสัญญาไม่ใช่เรื่องปัจเจก แต่เป็นพระกายเดียวกัน บาปของคนคนหนึ่งไม่ถูกนับว่าเป็นของเขาเท่านั้น แต่กลายเป็นพันธะทั้งกองทัพ และนี่คือสิ่งที่สะท้อนถึงคริสตจักรภายในวันนี้บางครั้งความอ่อนกำลังที่เราเผชิญ ไม่ใช่เพราะเราขาดการนมัสการ ไม่ใช่เพราะเราไม่มีการสอนพระวจนะ แต่เพราะมีสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายในพระกายของพระคริสต์ คนหนึ่งเก็บความขมขื่นไว้ในใจ ไม่ยอมให้อภัยมันอาจไม่ปรากฏต่อสายตา แต่บรรยากาศในคริสตจักรเต็มไปด้วยกำแพงที่มองไม่เห็น อีกคนหนึ่งไม่สัตย์ซื่อเรื่องการเงิน ใช้ทรัพย์เล็กๆน้อยๆโดยไม่ถูกต้อง อาจทำให้ความน่าเชื่อถือของคริสตจักรนั้นถูกบั่นทอน อีกคนใช้ชีวิตลับที่ไม่บริสุทธิ์ ภายนอกดูเหมือนทุกอย่างปกติ แต่เมื่อความจริงถูกเปิดเผย ชื่อเสียงของคริสตจักรถูกสั่นสะเทือน หรือบางคนแสวงหาตำแหน่งด้วยความเย่อหยิ่ง ทำให้กายที่ควรเป็นหนึ่งเดียวกลับแตกออกเป็นส่วนๆ สิ่งเหล่านี้เหมือนกับสิ่งที่อาคารซ่อนอยู่ใต้เต็นท์ ของไม่ได้ใหญ่นัก แต่เมื่อซ่อนมันกลายเป็นพิษที่ทำให้ทั้งพระกายนั้นอ่อนกำลัง พระเจ้าตรัสกับโยชูวาว่า เจ้าจะไม่สามารถยืนต่อหน้าศัตรูของเจ้าได้ จนกว่าจะกำจัดสิ่งต้องห้ามนั้นเสีย เพราะพระเจ้าไม่ยอมให้พระกายที่มีบาปค้างอยู่ไปต่อสู้เพื่อพระนามของพระองค์ เมื่อบาปถูกเปิดเผยและชำระแล้ว พระเจ้าจึงกลับมาตรัสกับโยชูวาอีกว่า อย่ากลัวเลย อย่าท้อใจเลย เราได้มอบเมืองไอไว้ในมือเจ้าแล้ว ชัยชนะที่หายไปถูกฟื้นกลับมา เพราะสิ่งที่ขัดขวางได้ถูกกำจัดแล้ว เหมือนพระเจ้ากำลังสอนเราว่า ชัยชนะของพระกายพระคริสต์ไม่ได้ขึ้นอยู่กับศัตรูภายนอกที่ใหญ่แค่ไหน แต่ขึ้นอยู่กับสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายในพระกายว่าจะถูกชำระหรือไม่ พระคัมภีร์ในพันธสัญญาใหม่ย้ำสิ่งเดียวกันนี้ว่า ถ้าอวัยวะหนึ่งเจ็บ อวัยวะทั้งหมดก็เจ็บด้วย นี่คือความจริงที่เราหนีไม่พ้น เราต่างถูกเชื่อมโยงกันลึกซึ้งกว่าที่เราคิด และสิ่งที่เราแอบซ่อนอาจกลายเป็นสิ่งที่ทำให้พระกายทั้งหมดนั้นเจ็บปวด อิสราเอลแพ้เมืองไอไม่ใช่เพราะศัตรูนั้นแข็งแรง แต่เพราะบาปที่ซ่อนของคนคนเดียว พระเจ้ามองประชากรของพระองค์เป็นกายเดียวกัน ไม่ใช่การแยกส่วน พระองค์เปิดโปงไม่ใช่เพื่อทำลาย แต่เพื่อชำระและฟื้นฟู เมื่อกายถูกชำระ ชัยชนะใหม่ก็กลับคืนมา บทเรียนนี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่เป็นคำกระซิบเตือนว่า อย่าซ่อนสิ่งที่ควรถูกเปิดเผยต่อพระเจ้า เมื่อกายนั้นสะอาด พระเจ้าจะนำเราไปสู่ชัยชนะที่มั่นคง